ห้วยแห้งครับ
ไปคว้าไป6-1นะครับ
เบอร์ 12 ชำดอกแพรวเปลี่ยนตัวครับเบอร์ 12 ครับ
โค้ชห้วยแห้ง ระหว่างโค้ชบอยเชิดศักดิ์
ดีนะเดี๋ยวไม่ดีกำนันเล็กจะลงไป
เฮดโค้ชนะครับนี่
ยืนหน้าเอง
NB Sport นี่สีโชคสีเกิดครับ
เดี๋ยวจะดับแน่นอน
อดีตผู้ตัดสินไทยลีก นี่โค้ชบาสผู้ช่วยโค้ชครับ
เอาละครับบอลออกมาที่จะนัดครับนัดทางออกมาที่ชานนท์
กิติศักดิ์เขียวจันทะ ครับ
สนาม2
แล้วครับชานนท์ทำยังไงครับ
นำอยู่ 2-0 แล้วนะครับตอนนี้เป็นที่หนึ่งในสายแน่นอน
มองหาเพื่อนครับเปิดออกมาด้านซ้ายครับ
เรียวไทม์ขนาดนี้นะครับ
ให้มาที่หมายเลข 5บางเหลี่ยมในวันนี้เบอร์12ครับ
ถ้ารักษาสกอร์ไว้นี่หลบทีมเต็งอย่างเจ้าถิ่นทับ
เบอร์12 เปลี่ยนตัวครับเบอร์ 12 ของชำดอกแพรวครับ
ช้ำบางแพ้วว่าเบอร์12ครับเบอร์
กวางได้ครับ
ที่2สาย C คือหินซ้อนนะ
12
เอ้า
ครับ
ambulance ดูหน่อยครับ
สาย B นะครับ
ambulance ดูมุมธงฝั่งนี้นะครับ
เปลี่ยนตัวแล้ว
มุมทองครับ
ที่ 2บ้านป่านะครับและสรุปคู่แข่งขันในรอบ8ทีมนะครับ
เปลี่ยนตัวออกเข้าไปแล้วครับ
คู่ที่26นะครับ
โอ้โห ชั่วโมงนี้ ambulance ทำงานชุก
จะพบกับบ้านป่านะครับ
ครับทุกครับ
คู่ที่ 28ครับ
ลงไปก็ได้สัมผัสบอลครับ ยกไปหน้าประตู
พบกับ
ไม่มีใครครับ
เดี๋ยว